สวัสดีทุกคนกลับมาในช่อง Jinmokaki และเรา JM เอง เราจะพาทัวร์นะคะ ว่าตอนนี้ โรงงานทำตุ๊กตาของเราไปถึงไหนแล้ว ตอนนี้นะเราได้มี ทุกคนเห็นแล้วเนาะเราสร้างด้านหลังแล้ว แล้วตอนนี้เราได้มี 5 สายพานโดยที่ มีคนงาน 4 คนพร้อมกับ manager ทุกสายพานนะคะ และต่อไปเราจะพาไปดู เราสร้างชั้นบนด้วย เราสร้างชั้น2นะคะ อ้าว ลืม บันไดอยู่นี่ การเดินผ่านไม่ได้แปลว่า อยากซื้อเนาะ บันไดอยู่นี่นะคะ เรามีชั้น2 เรามีชั้น2แล้ว แล้วเราก็มี สายพานสายที่6 เย้ เรามีสายพานสายที่6นะคะ นี่คือสายพานสายที่6แต่ว่ายังไม่มีพนักงานและยังไม่ได้ดำเนินการที่ผลิตตุ๊กตาบนนี้นะคะ เพราะว่าบนนี้เนี่ย ค่อนข้างที่จะแพงในการจ้างพนักงานต่อคนหนึ่งนะ พนักงานคนแรกก็ 150,000 ไปแล้วนะ พนักงานคนที่2ก็จะแพงกว่า 150,000 เป็นปกตินะคะ ต่อไป เราก็เอาของขวัญไปขายก่อน เดี๋ยวเอาเงินมาจ้างพนักงาน ตอนนี้คือเราอยากจ้างพนักงานพร้อมกันไง คือถ้าเราจ้างพนักงานคนที่1 แต่ไม่มีคนไปเอาวัสดุมาใส่ก็ไม่ได้ ต้องมี restocker ก็เลยเดี๋ยวเราเก็บเงินทีเดียวแล้วมาจ้างทีเดียวเลยดีกว่า มีระเบียงนะ ชั้น2มีระเบียงสามารถลงทางระเบียงได้ด้วย <laughs> แล้วเราก็เปิดโรงรถนะ เนี่ย เรามีโรงรถนะคะ แต่ว่าเรายังไม่มีรถเข้ามาจอดนะ เรารู้สึกว่ามันยังไร้สาระไปเลยยังไม่มีโรงรถ มีโรงรถแต่ยังไม่มีรถเข้ามาจอด ขออนุญาตทำการขายเลข33เนาะ นี่คือ สายพานที่1 สายพานที่1เนี่ยจะเป็น สายพานที่ขายได้ราคาปกติเขาให้ทิปเรานะคะ 82ก็ตามที่ได้บอกไปกันนะว่า แต่ละสายพานนี่ราคาไม่เท่ากัน จะเพิ่มขึ้นทุกๆสายพาน สายพานที่ 1 2 3 4 5 6 6 ก็จะแพงสุด ตามที่ได้บอกไป นี่สายพานที่2 เอามาขาย เนี่ย สายพานที่2 ก็ได้ 1,040 เลยนะ ต่อไปเอาสายพานที่3ไปขายค่ะ คือ ทุกคนอาจจะเห็นว่าพนักงานเปลี่ยนไป ฉันก็เห็นว่าพนักงานเปลี่ยนไปน่าจะเป็นเพราะว่า ทำงานแบบพาร์ทไทม์ไม่ใช่งานประจำ แต่พนักงานนี่ เรียบร้อยนะ ทรงผมเดียวกัน costume เดียวกัน อย่างกับว่าฉันบังคับให้พวกนางใส่ นี่นะสายพานที่3เราได้ 3,600 แล้วก็ทิป 1,800 ไปดูสายพานที่4สายพานที่4นี่ มี38กล่อง มี38ตุ๊กตาอยู่ในนี้ เราไปขายให้คนคนหนึ่ง ลองขายคนเดิม ลองขายคนเดิม เขาให้ติปเราไง เราขายคนเดิม สายพานที่4ได้เยอะมาก 17,100 รอบนี้ไม่ให้ติปแฮะ โอเคค่ะ ต่อไปเราจะเอาสายพานที่5ไปขายนะ เราจะเก็บเงินเพื่อที่จะไปจ้างพนักงาน ชั้นบนกัน สายพานที่5มี38กล่องเช่นเดียวกัน จะไปลองดูเมื่อกี้ 17,100 ในสายพานที่5 ดู ชอบมากเลยตอนพนักงานนอนแล้ว manager จะตบหัว ไปนะคะ อ้าว <laughs> หนีฉันแล้ว นี่ได้แบบ 57,000 เลยนะ ไม่มีทิปหรอคุณพี่ <laughs> เราต้องหาเงิน รีบเร่ง ขยายกิจการ ขยายกิจการ ชั้นบนตอนนี้คือมีชั้นบนแต่ไม่มีพนักงาน เราต้องรีบขยายกิจการ แล้วเราก็ต้องพิสูจน์ให้พ่อเห็นว่าตุ๊กตาของฉันไม่ได้เก่ากร้อย ฉันก็มีอนาคต ทำเป็นโรงงานเลยนะ จริงๆคือเดินออกมาใกล้บ้านมากเลยนะ จริงๆพ่อควรเห็นแล้วนะเนี่ย เฮ้ย ใครมาแย่งอันดับหนึ่งของเราอะ ทุกคนเนี่ย อันดับมันอยู่ทางขวา มุมขวามือบนน่ะ โอ้ 42 ล้าน คุณจีมิน เดี๋ยวเราลองแวะไปหาเขาดีกว่า ระหว่างแวะออกไปก็เอาของไปขายด้วย โรงงานคุณจีมินอยู่ไหน นี่หรือเปล่า มีรถหลายคันเนี่ย ใช่โรงงานคุณจีมินนะเปล่า มีรถสปอร์ตหลายคันเนี่ย ฉันก็ไม่เข้าทางโรงงานเขา ไม่เข้าทางโรงงานนะคะ เข้าทาง นี่ไงคุณจีมิน ไหนขอดูชั้น2หน่อย ตอนนี้เรากำลังอยู่กับอันดับ1 50 ล้านนะ อู้ชั้น2ทำไปถึงไหนละ มีชั้น3ไหม ไหนห้องบอสของคุณจิมินมีอะไรบ้าง โอ้ ตอนแรกเราก็งงว่าชั้น2เนี่ยมันมีเพื่ออะไรห้องบอส คือแบบทำไมมีแค่ตัวเดียวๆ อ๋อ คือเป็น คนขายออนไลน์ที่ทำเงินได้เยอะมากเลยนะ ดูสิ ดูเขาทำเงินทีหนึ่ง หรือว่านี่เงินฉันวะ เดี๋ยวนะ ไม่ใช่ ไม่ใช่เงินฉัน เงินเขา เงินนี่ไง ดูสิ หรือว่าเงินฉันที่ขึ้นเมื่อกี้ เอ๊ะ งงไปหมดแล้ว ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไร เรามาสำรวจก่อน ว่าคนที่ได้ถึง 55 ล้านแล้วนะ ตอนนี้เขาจะมีถึงสายพันธุ์ที่7 แล้วก็ไม่ได้มีชั้น3เนาะ ไม่ได้มีชั้น3ปะ แต่ทำไมฉันรู้สึกว่าเหมือนมันมีให้สร้างชั้น3นะ ตรงนี้ก็คือเป็นระเบียงสวยๆธรรมดา เนี่ยมันจะมีให้สร้างบันไดขึ้นนี่ไง มีชั้น3จริงด้วย ชั้น3ของคุณจีมินตอนนี้ยังว่างนะ โอ้ ตอนนี้ คุณจิมินเขามีไปถึงชั้น3แล้วนะ ตอนนี้เขายังว่างอยู่ชั้น3เขาน่าจะหาเงินอัปเกรดชั้น3เดี๋ยวเราลองทักทายเขาหน่อย เขาจะทักทายเรากลับไหม เขามีเวลาว่างทักทายเราไหมอะ ฮัลโหล ฮัลโหล อ่ะ พิมพ์ผิด ว่า อ่ะ เขาไปไหนละ คือคุณจีมินไม่ได้อยู่ตรงนี้นะทุกคน เราคุยกับใครไม่รู้ คุยกับอากาศ คุณจีมิน มาฟังฉันชมก่อน ไปไหนละ โอเค ไปทำงานของตัวเองกันดีกว่า ลงมาทางลงรถกับทางระเบียง อุ้ย 100 กล่องแล้ว สายพันธุ์ที่1ทำเร็วนะ 500 เพราะว่าเราซื้อแบบว่าให้เขาทำเร็วไง อันนี้ 84 ได้เต็มแล้วต้องมาขายบ่อยๆ เดี๋ยวขายกำไร เดี๋ยวสู้คุณจีมินไม่ได้ คุณจีมินขายแบบ 22 ล้านและเร็วจัง ขายคนเดิม เดี๋ยวเพิ่งไปไหนนะ เดี๋ยวมาขายอันใหม่ให้ หลังๆนี้ไม่ค่อยเจอคนให้ทิปเลยนะ โอเค เราจะขึ้นชั้น2 ตอนนี้เรา สามารถ จ้าง restocker และก็พนักงานคนที่1 เฮ้ย หรือว่าจ้างได้แค่ restocker เดี๋ยวไปดูก่อนนะ จ้างได้2คนแล้ว restocker และพนักงานคนที่1 เอ๊ะ ไม่ได้ <laughs> ฉันจะเป็นพนักงานเอง มา ฉันจะเป็นพนักงานคนที่1 2 3 4 เอง ในการที่เรา หนีออกจากบ้าน เราเคยทำทุกอย่างมาคนเดียวแล้วแม้กระทั่ง เปิด ทำสิจ๊ะ แม้กระทั่งเราเปิดโรงงานตั้งแต่ มีแค่เราคนเดียวยังไม่มีพนักงานคนไหนเลย แล้วก็สู้มาจนมีพนักงานมากกว่า10กว่าชีวิต ตั้งแต่ยังไม่มีสายพาน แค่นี้ซึ่งเป็นพนักงานคนที่ 1 2 3 4 ไม่เป็นปัญหาเลย นี่ไง นี่ไงทุกคน เนี่ย นอนพร้อมกัน4คนเลย เราต้องปลุกนะ เราต้องปลุกทุกคนเลย เราต้องวิ่งปลุกทุกคน ด้วยกระทะเป็น ประธานบริษัทที่โหดมาก ฉันคือประธานบริษัท อันนี้เราจะลงไป อัปเกรดอะไรนิดหน่อย ตรงกระดานนี้นะคะ จะมีให้เราอัปเกรด แล้วก็ดูเลย อันนี้ทำงานให้ไวขึ้น 500,000 อันนี้ มีสายพานเพิ่มขึ้น เรายังแล้วกัน เพราะว่าสายพานที่6เราก็ยังไม่ได้สร้าง มีสเปซสำหรับเก็บ มากขึ้น อันนี้คือโอกาสในการขายได้มากขึ้นนะคะ โอกาสในการขายของเราคือ 100% และถ้าเห็นก็คือไม่มีใครปฏิเสธเราเลยหลังๆ แรกๆอ่ะจะมีปฏิเสธแบบ อิ้ว โอ้ อ้าว นะ ตอนนี้รู้สึกว่าการทำงานเร็วสำคัญเอาไป 500,000 โอ้ แม็กซ์แล้วนะทุกคน ทำงาน 1.25 วิ โอเคค่ะ เราก็อัปเกรดโรงงานเรา และ ไหนเช็คสิ เช็คสิ ได้กี่กล่องจ๊ะ อ่ะอยากมองแต่มองไม่ได้ หยิบไปขายเลยแล้วกัน ได้58 โอเคนะ ทุกคนลาไปก่อนแล้วก็พบกันใหม่เมื่อเราอัปเกรดโรงงานของเราแล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะรอดูว่าให้พ่อนะมานี่ไง prove that wrong ก็คือพิสูจน์ว่าพ่อคิดผิดนะแล้วก็คิดว่า สิ่งนี้ น่าจะมีเอาไว้สำหรับให้คุณพ่อแอบดูแอบดูปุ๊บแล้วก็ ว้าว นี่เหรอโรงงานของลูกฉันที่ฉันไล่ออกจากบ้านบอกว่ามันไม่เอาไหน นี่เหรอ มันประสบความสำเร็จขนาดนี้เลยเหรอ น่าจะเป็นประมาณนี้ คิดว่ารูนี้มีไว้เพื่อการนี้ให้พ่อมาแอบส่องเบิ่งอยู่เด้อ คิดว่าน่าจะใช่ ลาไปก่อนนะคะ